ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขายเทปซีดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเราจะเริ่มต้นขายเป็นเทปก่อน
เป็นคาสเซ็ตค่ะเป็นเทป
อ๋อเป็นเทปแล้วตามมาด้วยซีดี วีซีดีเพราะว่าร้านนี้ผมจำได้สมัยเรียนโรงเรียนปากพนังก็แวะมาเกือบทุกอาทิตย์
ครับ อืมใช่
เมื่อก่อนเราขายดีมากครับพี่
ขายดีขายดี
อ๋อแต่ว่า
ปิดดีด้วย
ตอนนี้มันตามเทคโนโลยีนะเราต้องปรับตัว เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้พี่พาชมบรรยากาศนิดนึงอาจจะยังมีแบบเป็นเสียงเก่าๆเป็นเทปอยู่ใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นแต่คาสเซ็ตอาจจะไม่มีแล้วอาจจะเป็นซีดีแล้วก็
อ่าครับครับ
ยู เอส บีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อโทษนะครับเมื่อก่อนเป็นพ่อแม่หรือว่าใครขายครับ
อ่าเจ้าของร้านเขาค่ะจะมีเจ้าของร้านก็คือเป็นญาติกัน
อ๋อ อ๋อแต่พี่เป็นหลานเป็นญาติกัน
เป็นค่ะ
อ๋อนี่ครับแต่ว่าพี่นี่ก็คุ้นหน้าเหมือนกัน
ค่ะอยู่นานมากเลยนาน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว พาดูบรรยากาศนิดนึงอ่าตอนนี้ก็เป็นเทปคาสเซ็ตยังพอมีอยู่นะ
อ่าคาสเซ็ตยังไม่มีอันนี้เป็นเป็น
อ๋อ
ยู เอส บีแต่แต่แต่เขาจะทำคล้ายๆคาสเซ็ต
อ๋อเป็นยู เอส บีแต่ว่าเรา อ๋อเราแต่งแต่งคล้ายๆคาสเซ็ตอ๋อนี่ครับ
ใช่เป็นยู เอส บี แต่ก็แผ่นซีดีก็อาจจะมี
อันนี้ก็ชุดเก่าๆยังมีอยู่นะ
ใช่ตกค้างอยู่
ครับอืมอันนี้เราขายตามราคาเลยนะ
มีน้อย อ่ามันก็ลดบ้างค่ะแต่เพราะว่ามัน
อ๋อถ้าใครมาซื้อหลายแผ่นเราก็ลดให้แบบส่งได้
ใช่ ลด ใช่
นี่ครับโอ้
ก็คือมีน้อยมีน้อยแล้วก็จะมีวี
บางที
ซี ดี ก็ยังมีพวกเนี้ยเป็นหนัง
อืม
ดี วีดีอะไรเงี้ย
บางบางชุดก็หาไม่ไม่ไม่ได้แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ อ๋อเมื่อก่อนจำได้มุมนี้มาเลือกซื้อบ่อย
ใช่แต่ก่อนใหญ่มาก
อ๋อนี่ครับ บางชุดนี่ในบริษัทอาจจะหาไม่หาไม่ได้เลยเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ครับมีทั้งชุดเก่าส่วนใหญ่ก็
เป็นหนัง อะไร
นี่ครับ
ซีดีน้อยลงน้อยลง
อืมแต่ว่าตอนนี้เรียกว่ายอดขายอาจจะน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะ
น้อยน้อยครับ
เราก็ปรับปรับตัว
ใช่ก็คือปรับคือทำอย่างอื่นด้วย
เห็นว่ามีเป็นยู เอส มีเป็นอะไรแฟลชไดรฟ์ด้วยยังพี่
แผ่นได้ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับ
จะจะเน้นมาทางตัวนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้จะขายง่ายกว่าแผ่นนะเพราะว่าเครื่องเสียงมันก็เป็นซีดีมันก็น้อยลงคนก็จะมาเล่นตัวนี้มากกว่า
อ๋อ ครับ เรียกว่าร้านนี้ ใครอยู่ปากพนังต้องคุ้นเคยแน่โดยเฉพาะอายุสามสิบขึ้นยี่สิบ
อ่ายุคเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์อ่า
สามสิบขึ้นอีก เออยุคเก้าศูนย์ ร้านหน้าไปรษณีย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
จะไม่ให้ นี่ครับ
<laughs> เด็กๆที่เข้ามาพอเขาโตมาเขาก็มาเห็นเขาก็นึกถึงตอนเด็กๆไง
อ๋อแต่ว่าเป็นซีดีวีซีดีพวกนี้เราก็ยังไม่โละออกเราจะเก็บไว้เรื่อย
ก็จนกว่าแบบเขาไม่ขายกันแล้วแหละแบบเหมือนกับบริษัทเขาไม่ส่งไม่อะไรแล้วก็อาจจะหยุดอืมแต่ตอนนี้ก็คือบริษัทเขาก็ยังส่งมาให้ให้ขายก็ยังขายอยู่
ๆอ๋อ อ๋อแต่ว่า แต่บางคน ยังมีคนแบบว่าชอบแบบคลาสสิกเก่าๆอยู่
ใช่ใช่ใช่เขาก็ยังนั่นแหละเหมือนเป็นคาสเซ็ตก็มีคนมาถามนะเป็นม้วนเทปอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ไปเก็บก็ไปเก็บ
เก็บ ใช่ อ๋อครับ นี่ครับเราก็จะขายเรื่อยๆอนุรักษ์ไป
ครับค่ะ
เรียกว่าก็แวะมาซื้อกันได้ครับร้านร้านเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดอ่าทุกวันครับ
ทุกวันนะถ้าไม่
อ่าถ้าไม่ไปธุระอะไรก็คือจะเปิดทุกวันเลยไม่ได้ไปไหน
อ๋อ เรียกว่าร้านอยู่หน้าไปรษณีย์ปากพนังนะครับเชื่อว่าทุกคนคุ้นคุ้นเคย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทุกคนต้องเคยเคยมามาซื้อ
ใช่ใช่
นี่ครับโอเคขอบคุณพี่เอ่อชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับ
อ่าพี่เก๋ค่ะ
อ่าขอบคุณพี่เก๋มากครับที่พาชมบรรยากาศร้าน
ครับครับ